ทำไมนักเรียนที่วิ่งตามแนวข้อสอบถึงทำคะแนนได้น้อยกว่าที่คิด ข้อมูลจากสถิติ รูปแบบข้อสอบค่อยๆ เปลี่ยนไปตามกระแสการเรียนรู้ ช่วงปี 2000 ยังเน้นการท่องจำ วัดว่าใครรู้มากกว่า ช่วงปี 2010 เริ่มเน้นการประยุกต์ใช้ หลังปี 2020 มาจะวัดการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา นักการศึกษาพบว่าการวิ่งตามข้อสอบเก่าทำให้เสียเวลากับรูปแบบที่ล้าสมัย เพราะทีมออกข้อสอบปรับเปลี่ยนแนวทางอยู่เสมอ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณรู้แกนหลักที่ข้อสอบพยายามวัด ซึ่งก็คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เชื่อมโยงความรู้ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะโลกยุคนี้ต้องการคนที่ยืดหยุ่น แก้สถานการณ์เป็น หมดยุคของการเรียนแบบเดิมๆ ฟังครู ดูจอ จดตาม ที่ไม่ได้ฝึกวิเคราะห์ ถ้าห้องเรียนใดใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งนี้ คุณอาจต้องถอยออกมา เพราะนี่เป็นยุคที่ครูต้องฝึกให้ผู้เรียนดึงความรู้ออกมาแก้ปัญหาเป็นก่อน โดยแทรกแก่นความรู้ของวิชาเข้าไประหว่างทาง วิธีนี้สอดคล้องกับวิวัฒนาการของสมองเวลาเรียนรู้ จึงใช้เวลาน้อยลงและไม่มีลืม คะแนนสอบเป็นเพียงทางผ่าน ทักษะการแก้ปัญหาคือความอยู่รอด ให้คุณพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต อยากรู้เทคนิคการเรียนรู้ทำนองนี้ กดติดตามไว้ครับ